ฟังนะคะทุกคนเจ็ดเคล็ดลับ เจ็ดเคล็ดลับที่จะทำให้คนอยู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างยั่งยืนข้อหนึ่งอะไรก็ตามที่ทำให้คุณอ่ะมีพลังได้คุณจงยึดสิ่งนั้นเป็นที่ตั้งข้อตัวอย่างอันนี้แค่ยกตัวอย่างก็ครูไงเวลาครูมาน่ะต่อให้ครูแบบจิ้มหนูแรงๆแทงหนูแรงๆหนูก็มีพลังนั่นแสดงว่าคุณยึดครูเพราะฉะนั้นเมื่อคุณยึดครูคุณต้องยึดเป็นหลักเลย ถูกต้องไหมเพราะครูบอกว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีพลังได้ตลอดอ่ะยึดสิ่งนั้นเอาไว้หรือไม่ใช่ครูก็ได้ยกตัวอย่าง การสวดมนต์นั่งสมาธิ ครู หนูยึดการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นหลักเลยเพราะเวลาหนูสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จเมื่อไหร่มันพลังมันเหมือนการเติมเต็มชีวิตมันเหมือนหนูมีพลังมันเหมือนหนูขายดีขายได้ขายปังมันเหมือนหนูมีความสุขจงยึดสิ่งนั้นนะคะข้อหนึ่งนะข้อสองค่ะ นับ ข่าวดีของคุณหรือนับความก้าวหน้าของคุณในแต่ละวันอย่างเช่นวันนี้เอ้ยการเจอครูครั้งนี้เป็นข่าวดีมากเลยจดไว้เลยค่ะ ฟินว่ะมันเกิดพลังว่ะมันได้ไอเดียว่ะมันได้ความคิดว่ะกูไปถึงร้านแน่นอนเลยกูได้ฟังไลฟ์นี้ครูเสร็จอ่ะแบบนี้นะคะวันนี้คุณขายได้หนึ่งชิ้นนับเป็นหนึ่งเลยว้ายวันนี้มีข่าวดีละวันนี้สามีให้เงินวันนี้ถูกหวยวันนี้เก็บเงินได้วันนี้อะไรก็ตามนับข่าวดีและนับความก้าวหน้าของตัวเองนะคะข้อต่อไปฟังให้ดีเราอย่าเอาตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามอย่าเด็ดขาดเมื่อเราจะเปรียบเทียบเราต้องเปรียบเทียบแบบนี้เฮ้ยคนนี้รวยได้ฉันก็รวยได้เฮ้ยคนนี้ทำได้ฉันก็ทำได้นะคะแต่อย่าเปรียบเทียบว่า ก็ใช่สิ เขามี connection นี่ก็ใช่สิเขามีเงินนี่อะไรเงี้ยอย่าเปรียบเทียบค่ะแบบนี้เป็นการเปรียบเทียบนะคะจงอย่าเปรียบเทียบแต่จง แต่จงดูเขาเพื่อมาบอกเราว่าเราก็ทำได้นะคะข้อที่สี่นะคะสังเกตดีๆอะไรที่คุณรู้สึกว่าพอคุณเชื่อแล้วคุณได้จริงๆครูเชื่อแม่นางกวักค่ะครูบอกแค่นี้ แต่ไม่ใช่ว่าครูไม่เชื่อองค์อื่นครูเชื่อทุกองค์เลยแต่ครูมีความเชื่อเรื่องเงินคือแม่นางกวัก ตั้งแต่ครูบูชาแม่นางกวักตั้งแต่ครูค่ะมีแม่นางกวักไม้ขนุนร้อยปีมาอยู่ที่บ้านทุกคนเชื่อไหม มันพุ่งทุกทาง มันพุ่งทุกทางเสียอะไรไปได้กลับคืนไม่เคยเสียเปล่ามีอะไรที่ต้องจ่ายออกไปได้คืนทุกรอบ ครูเชื่อเรื่องแม่นางกวักเพราะแม่นางกวักมี ในเรื่องของการกวักเงินกวักทองกวักความโชคดีกวักในเรื่องของการค้าขายครูจึงมีความเชื่อเลยยึดเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่ง จงเลือกงานงานอะไรที่ให้พลังคุณมากที่สุด อย่างเช่นคุณขายออนไลน์แต่คุณไม่มีกระจิตกระใจโพสต์คุณไม่มีกระจิตกระใจเชียร์เพื่อนคุณไม่มีกระจิตกระใจเขียนเขียนใต้คอมเมนต์คุณขี้เกียจดูคุณขี้เกียจอยู่หน้ามือถือ ไม่ใช่แสดงว่างานออนไลน์ไม่ใช่งานแห่งชีวิตค่ะ จริงๆทำไปเสียเวลาเปล่าครูพูดเรื่องจริงนะคะเพราะครูอวยคนไม่เป็น ถ้าหากว่าคุณเลือกแล้วเลือกที่จะอยู่บนโลกออนไลน์แต่กลับไม่เคยให้พลังคุณเลยคุณไม่เคยโพสต์แล้วคุณรู้สึกดีคุณไม่เคยไปเชียร์ใครแล้วคุณรู้สึกดีคุณไม่เคยที่จะอยากเอาข่าวดีมาโพสต์คุณไม่เคยคิดอยากอยู่หน้าฟีดคุณไม่เคยคิดจะอยากโพสต์เลยมันขี้เกียจไปหมด อันนี้ไม่ใช่พลังงานที่จะทำให้คุณรวยเปลี่ยนเถอะเปลี่ยน way นะคะเพราะมันจะเสียเวลามากบอกเลยมันจะโคตรของโคตรเสียเวลาเลยเพราะฉะนั้นเปลี่ยน way เลยค่ะ ข้อที่หก ดูแหล่งรายได้ สมมุติว่าคุณอะค่ะ รู้แล้วว่าคุณจะทำอาชีพอะไรต้องดูว่ามันได้รายได้จริงไหมมันได้กำไรจริงไหมแล้วอย่าเอาเงินไปสุรุ่ยสุร่ายจนกว่าจะเห็นก้อนกำไรนะคะเพราะแหล่งรายได้เป็นจุดกำเนิดของความรวย ถ้าวันนี้คุณขายของได้แล้วคุณเอาไปกินหมดขายของได้ไปทำบุญหมดขายของได้เอาไปใช้หมดขายของได้แล้วคุณมองไม่เห็นแหล่งพลังงานรายได้เลยคุณมองไม่เห็นเงินที่มันงอกคุณมองไม่เห็นแหล่งพลังงานที่คุณขายแล้วได้กำไรจริงทุกคนยังไงคุณก็ไม่มีพลังไปต่อเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเก็บพลังงานรายได้ไม่ได้อะค่ะหาแหล่งมันไม่เจอไปไม่รอด นะคะพูดคำเดียวว่าไปไม่รอด อันสุดท้ายค่ะ คุณเปิดรับ พลังงานในแต่ละวันน่ะ คุณเปิดรับอะไรที่ให้พลังในตัวคุณ ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นสมมุตินะคะสำหรับครูเนาะยกตัวอย่างเลยนะเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจทำไมครูพูดถึงเรื่องของพลังงานเยอะมากเลยทุกคน เพราะแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดคือแหล่งพลังงานจากตัวเรานะคะถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุขคุณสร้างเงินไม่ได้ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุขออเดอร์มันเข้าไม่ได้ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุขเงินมันไม่วิ่งเข้าครูลองมาแล้วเพราะฉะนั้นแหล่งพลังงานของครูคือความสุข ทุกคนคะไม่ใช่ครูรวยแบบฟุกๆครูไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆครูจึงไม่เสี่ยงทุกคนครูก็จึงนี่แหละค่ะเข้มข้นกับสิ่งที่ครูจะเปลี่ยนชีวิตแล้ววันนี้คุณเข้มข้นหรือยังลองกลับมาเข้มข้นนะคะ